ผิวติดสารจนฝ้าดำ จะเลิกครีมมีสารต้องทำอย่างไรดี วันนี้เป็นคำถามจากลูกค้านะคะ ที่มีปัญหาเลยว่าใช้ครีมมีสารมาเป็นพวกครีมประเภทขาวใส แรกๆใช้แล้วหน้าขาวใสมาก แต่พอหยุดใช้ ทั้งสิวนี่คือผุดเลยนะคะ สิวผุดเต็มใบหน้าเป็นสิวอักเสบ และมีอาการแสบใบหน้าออกแดดไม่ได้เลย ทำให้รู้สึกว่าแสบผิว ฝ้าก็ยิ่งคล้ำขึ้น ทำให้วนกลับไปใช้ครีมมีสารอีก พอใช้มาระยะแรกขาวใสดี ฝ้าจางลง พอหยุดก็เป็นอีก สิวปะทุค่ะ และฝ้าหนักกว่าเดิม หน้าคล้ำกว่าเดิม วนอยู่แบบนี้ สิบ กว่าปี วันนี้มีคำถามมานะคะว่าจะทำอย่างไรดี และให้ดูสภาพหน้าว่ามีบางส่วนของใบหน้านี่คือขาวใสแบบเงาเลยนะคะ เป็นเหมือนกับว่าใบหน้าเนี่ยขาวผิดปกติแต่บางส่วนที่มีฝ้าคือเป็นปื้นเลย เป็นรอยดำมากๆ แบบนี้จะทำอย่างไรบ้าง ปกติแล้วถ้าใช้ครีมมีสารแล้วเรารู้ตัวว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นครีมมีสาร เริ่มมีอาการ สิ่งที่ต้องทำคือหยุดครีมมีสารไม่กลับไปใช้นะคะ การวนกลับมาใช้แบบนี้วนลูป มันยิ่งทำให้ผิวหน้าเนี่ยแย่ลงแย่ลง และการดูแลยิ่งยากขึ้นค่ะถ้าเกิดว่ารู้ตั้งแต่ทีแรกแล้วเราหยุดเลยไม่นำกลับมาใช้อีก ก็จะทำให้การดูแลเนี่ยง่ายขึ้น ฟื้นฟูง่ายขึ้น แต่ถ้าเป็นกรณีนี้ เป็น สิบ ปีนะคะ เกือบ สิบ ปีที่ใช้วนอยู่แบบนี้ ต้องบอกว่าผิวติดสารระยะเวลาค่อนข้างนานค่ะ แต่ไม่ใช่ไม่มีโอกาส ต้องตอนนี้ต้องบอกว่าต้องอดทนนะคะ การวนกลับไปใช้อีกมันไม่ใช่คำตอบแล้ว เพราะการวนกลับไปใช้ครีมมีสารก็เท่ากับว่าคุณทำร้ายผิวเพิ่มขึ้น ทำให้ผิวเนี่ยมีฝ้าเพิ่มขึ้น ผิวบางลง ผิวไวต่อแสง มันจะยิ่งวนลูปแบบนี้ ผิวมันก็บางลงเรื่อยๆ ผิวก็ยิ่งแย่ลงเรื่อยๆ จากฝ้าที่มันเป็นคล้ำระยะหนึ่งนะคะ ก็จะดำขึ้นดำขึ้นจนเป็นฝ้าถาวรแต่สิบกว่าปีแบบนี้เนี่ยก็ต้องให้กำลังใจจริงๆค่ะ เพราะว่าแสดงว่าตัดใจไม่ได้ จากที่เห็นผิวหน้าตัวเอง จากที่เคยดีๆ สิวปะทุขึ้นมาอักเสบขึ้นมาแดงแสบนะคะ เราเข้าใจ พอวนกลับไปใช้มันดีขึ้น แต่พอเจอปัญหาเคสแบบนี้แล้วจะทำยังไง เพราะไปใช้ตัวที่ปลอดภัยไร้สารในตอนนี้ใช้ไม่ได้เลย ก็จะมีอาการแบบรู้สึกว่าสิวเดิมมันยังไม่หาย พอหยุดครีมที่มีสารปุ๊บมันปะทุทันที สิ่งที่เราแนะนำนะคะ ถ้าเป็นกรณีที่ อย่างแรกก่อน เพิ่งใช้สารเลิกไปก็คือต้อง อันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้กินระยะเวลา สิบ กว่าปีแบบนั้น ต้องเลิกครีมมีสารทันที ไม่กลับไปใช้เลย แต่กรณีแบบนี้นะคะ ที่เขาใช้ครีมมีสารเป็น สิบ กว่าปี การหยุดทันทีทำใจไม่ได้เพราะมันปะทุแบบเร็วมากๆ ก็ค่อยๆถอน ถอนจากครีมที่มีสาร สิ่งที่เราแนะนำคือ หนึ่ง ทาปริมาณที่บางลง จากที่เคยทาบางคนเนี่ยเป็นเม็ดถั่วเขียวหรือว่าอ่าเม็ดเท่านี้เลยนะคะ หนึ่งข้อนิ้วก็ต้องลดลงมาครึ่งหนึ่ง ค่อยๆลดปริมาณ ค่อยๆทาบาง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 ไปเรื่อยๆจนเหมือนกับว่าแทบไม่ได้ทา และการทาจากเดิมนะคะ ถ้าคุณทาเช้าเย็นก็จะลดเหลือวันละครั้ง ค่อยๆถอยลงมาวันเว้นวัน สองวันเว้นวันหนึ่ง แบบนี้มันจะทำให้ผิวหน้าเนี่ยมันเป็นการหลอกค่ะ หลอกผิวหน้าว่าเรายังมีอยู่ แต่จริงๆแล้วเราค่อยๆถอยละ ค่อยๆเหลือน้อยๆน้อยๆเข้าจนกระทั่งหยุดใช้ ก็จะทำให้ผลข้างเคียงปะทุขึ้นมาแบบนั้นเนี่ยจะน้อยลง แต่อาจจะมีบ้างนะคะ เพราะว่าคุณใช้เป็นระยะเวลานาน ต้องทำใจตรงนี้และอดทนหน่อยค่ะ พอผ่านตรงนี้ไปได้ ค่อยมาเริ่มการฟื้นฟูผิว และระหว่างที่เป็นปัญหาผิวตรงนี้ ดูแลให้ดีนะคะ ดื่มน้ำให้มากวันละ สองถึงสาม ลิตร เพื่อขับของเสีย ดีท็อกของเสียออกไป ให้ผิวชุ่มชื้น เพราะผิวมันจะแห้งมากๆ เลี่ยงแดดจากแดดจัด เลี่ยงจอมือถือ เลี่ยงความร้อนไปก่อนและไม่เครียดนะคะ ความเครียดสำคัญ เพราะมันจะทำให้คุณนอนไม่หลับ การนอนพักผ่อนให้เพียงพอจะทำให้ผิวฟื้นฟูเร็วขึ้น และการที่ไม่เครียดก็จะทำให้เราเนี่ยฟื้นฟูตัวเราเองเร็วเช่นกัน เพราะความเครียดก็ทำร้ายตัวตัวเราแล้วก็ผิวเราด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะ สำหรับใครที่มีปัญหาก็ปรึกษาเข้ามาได้นะคะ สำหรับเคสนี้ต้องให้กำลังใจแล้วก็อยากจะให้อดทนหลังจากที่ผิวหน้าเลิกครีมมีสารละ ก็ค่อยมาเริ่มใช้ตัวที่ปลอดภัยไร้สาร ก็จะมีตัวเซรั่มนะคะ บีบีกันแดด แล้วก็สบู่แบบนี้ ค่อยมาปรึกษากันต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ